Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
สวัสดีค่ะทุกคนตาม request วันนี้จะมา room tour นะคะ แต่ว่าจะเป็น bedroom ก่อนแบ่งเป็นทีละส่วนก่อนละกัน ก็จะให้ทุกคนดูว่า มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตาม request มี คนอยากดูชั้นหนังสือนะคะ ก็จะไปเจาะที่ชั้นหนังสือกัน นี่นะคะก็ <laughs> ชุดเป็นชุดอยู่บ้านนะคะ อย่าถือสาตรงนี้เป็นระเบียงนะคะผ้าม่านมานี่ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มากับคอนโดนะคะ อย่างตู้เสื้อผ้า แล้วก็โซฟา แล้วก็โต๊ะวางตู้วางทีวีเนี่ยคือพ่อแม่ซื้อไว้อยู่แล้วนะคะ อย่างที่เคยเล่าไปในคลิปอื่นๆว่าเป็นคอนโดที่พ่อแม่ซื้อทิ้งไว้แบบขำๆ แล้วก็นี่ก็คือ กระจกค่ะ ข้างๆตัวเครื่องแป้งนะคะ ก็ เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็เป็นกระจกหมดเลยอย่างที่ทุกคนเห็น จะเป็นกระจกหมดเลยตู้เสื้อผ้า แต่ว่าด้วยความที่ตู้อ่ะมันเล็กมันไม่พอใส่ก็เลยต้องมีราวแขวนเพิ่มอันนี้ก็จะเป็นราวที่เอาไว้แขวนพวกแบบแจ็คเก็ต blazer นะคะ ซึ่งเป็นคนที่ชอบ blazer กับแจ็คเก็ตก็เลยจะมีเยอะ <laughs> ก็มีราวแขวนข้างนอกอีก แล้วก็มีหมวกตรงนู้นนะคะ แล้วก็ข้างล่าง <laughs> ไม่แขวน ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ เพราะว่าเก็บเป็นระเบียบเดี๋ยวก็ใช้ทุกวันแล้วมันก็เละอยู่ดีค่ะ ก็เลยปล่อยเบลอไป แต่ว่าจะไปคิดว่าจะซื้อกล่องมาใส่ให้มันแบบสวยงามขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของ ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็เป็นโต๊ะ ทำงานค่ะ นี่ก็โต๊ะทำงาน โต๊ะนี้ซื้อที่อีเกียนะคะ ชั้นนี้ก็อีเกียค่ะ ส่วนใหญ่คืออีเกียหมดเลยที่ใส่ดินสอ แล้วก็ชั้นสีเขียว ตรงนั้นก็อีเกียหมดเลยค่ะ แต่อะคริลิกนี้คือมูจิ ก็จะเป็นมูจิกับอีเกียคละกัน เก้าอี้อันนี้เป็นของดีเวลค่ะ อุปกรณ์แบบทำงานเก้าอี้ให้มันถูก ergonomic เบาะรอง ก้นรองหลัง แล้วก็รองเท้า อันนี้คือดีมาก เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ทุกคนนะคะ ซื้อใน Lazada นี่แหละค่ะ ดีมาก นี่นะคะนั่งให้ดู มันแบบ มันจะถูก ergonomic อะค่ะ หลังเราก้นเราเนี่ยค่ะ แล้วก็เวลานั่งเราก็ เอาเท้ารองนั่งทำงานแบบนี้ ก็คือสบายมาก ดีมาก เวลาทำงานก็จะรู้สึกแบบดีค่ะ ทำให้การทำงานของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีปรินเตอร์ก็ของ Canon ค่ะ ก็ซื้อจาก Lazada เหมือนกัน ซื้อออนไลน์ช้อปปิ้งเยอะมาก มากๆเลย เพราะว่ามันสามารถเทียบราคาได้ ก็เลยแบบหลังๆซื้อทางออนไลน์ค่อนข้างเยอะ มีปัญหาก็คือติดต่อที่ศูนย์เขาได้เลย ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยยังไม่เคยอะไรเจออะไรที่มีปัญหานะคะ ของปลอมก็ยังไม่เคยเจอนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทุกคน ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครอยากได้ปรินเตอร์รุ่นนี้ก็คือใช้ดีมาก อันนี้เป็นเครื่องกรองฟอกอากาศค่ะ ฟอกอากาศนี่ของ Amway ค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นนี่แล้ว เตียง ห้องก็ไม่ได้ใหญ่ค่ะ เป็นคอนโดเล็กๆสำหรับอยู่หนึ่งคนเดียวค่ะหนึ่งห้องนอน เตียงนะคะ แล้วก็มีโคมไฟอันนั้นก็ซื้อที่อีเกีย น่าจะ 5-6 พัน ได้แบบไม่ได้เป็นแบรนด์แบบแพงอะไรขนาดนั้นค่ะ ที่เห็นเหมือนสายแบบระยงระยางอันนี้ก็คือสายชาร์จมือถือนั่นเองวางพาดมาเพราะว่าที่เสียบมันอยู่แบบห่างจากหัวเตียง นั่นเองเราก็ วางแบบนี้ จริงๆมีแม่เหล็กที่ซื้อของ Apple ที่เอาไว้แบบ แปะให้สายมันเรียบร้อยค่ะ แต่ก็แบบนี้ก็โอเคเราไม่ได้รู้สึกว่ามันขวางหูขวางตาอะไรค่ะ เตียงเป็นเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็มาที่ข้างๆเตียงนะคะ ข้างๆเตียงก็เป็น shelf หนังสือกับ shelf วางกระเป๋า อันนี้ shelf นี้นะคะเป็นของอีเกียเหมือนกัน ยี่ห้อรุ่นบิลลี่ ราคาไม่แพงเลยไม่กี่พันบาท อันเนี้ยไม่ได้ยึดผนังนะคะเผื่อใครอยากแต่งบ้านทำห้องอยู่ ก็จะเห็นว่าที่อันเนี้ยห้องมีขอบบัวใช่ไหมคะ แต่ตู้บิลลี่เนี่ยข้างล่างเขาเว้นขอบบัวดังนั้นก็ ไม่ได้ยึดผนังยกเว้นแต่ว่าถ้าทุกคนจะติดบานกระจกบานประตูอย่างเงี้ยค่ะ ต้องยึดไม่งั้นมันมีโอกาสที่จะโค่นล้มลงมาได้นะคะ แต่ว่าของพี่แนนคือไม่ได้ติดบานมันไม่ได้มีความหนักอะไรก็เลยสุดท้ายคือไม่ได้ยึดกับผนังอะไรนะคะ ก็วางลอยๆได้เลย ชั้นหนังสือมีคนถามเยอะมากว่าแบบอยากเปิดแบบอยากให้พาทัวร์ชั้นหนังสือ คือไม่ใช่หนังสือทั้งหมดที่มีนะคะ ก็เอามาไว้ที่นี่ประมาณครึ่งหนึ่งเป็นส่วนใหญ่เป็นหนังสือที่แบบเรายังอ่านไม่จบ หรือว่าหนังสือที่ชอบมากๆ แล้วอยากดูซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชั้นนี้ก็เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ที่นั่นก็เรื่องความสวยความงาม เรื่องผิว เรื่องสุขภาพอาหารเนี่ยค่ะ เป็นหลัก ทั้งหลาย ประมาณนั้น คือพี่แนนอะ ไม่ได้เรียงหนังสือตามหมวดหรือว่าเนื้อหาของหนังสือ ทุกคนจะเห็นว่ามันเรียงตามสีค่ะ อย่างชั้นนี้นะคะ จะเป็นสีฟ้าม่วงแดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเรียงตามสี แล้วก็นี่เป็นออกโทนขาวน้ำตาล แล้วก็นี่ออกส้มแล้วก็มีเขียวเหลืองเงี้ยค่ะ มันจะเป็นโทนที่ใกล้ๆกันนะคะเห็นไหมคะ ช่วงนี้นะคะ หนังสือที่อ่าน อยู่ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ พ่อรวยสอนลูก จริงมันเป็นหนังสือคลาสสิกที่อยู่มาตั้งแต่แบบจำความได้ตั้งแต่ประถมมัธยมแล้ว แต่ก็เพิ่งมาเริ่มอ่านมีไฟในการทำธุรกิจมากขึ้นแต่ก่อนเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจเงินอะไรสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้สนใจมากๆ และอีกศาสตร์หนึ่งที่สนใจก็คือแพทย์แผนไทยค่ะ สมุนไพรอาหารสุขภาพองค์รวมเนี่ยสนใจมากๆ และนี่ก็คือมุมอ่านหนังสือของพี่แนนนะคะ ก็ในซอกระหว่างเตียงกับชั้นหนังสือรู้สึกตรงนี้มันสงบมากเลยอะรู้สึกแบบว่า มันรู้สึกดีสมมติเนี่ยก็จะมาอ่านอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นมุมเล็กๆของตัวเอง เพราะว่าเราไม่ได้แบบบ้านใหญ่โตไม่ได้อะไรมาก มีพื้นที่เท่านี้แต่ว่าพยายามจัดให้มันเป็นแบบ เป็นพื้นที่ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ใช้สอยทุกๆพื้นที่อย่างคุ้มค่า คราวนี้มาดูตรงชั้นกระเป๋ากันนะคะ กล้องมันอาจจะแบบมุมกว้างเลยอาจจะไม่เห็นทั้งหมด แต่ก็ประมาณว่าชั้นบนนี้ ชั้นบนนี้ ชั้นบนสุดนึบ ก็เป็นกระเป๋า แล้วก็ไอ้ชั้นบิลลี่เนี่ยค่ะ ชั้นบิลลี่มันดีตรงที่เราสามารถแบ่งความกว้างของแต่ละชั้น adjust ได้ตามที่เราชอบ เพราะฉะนั้นก็เอากระเป๋าแล้วก็มีแบบเอามิกกี้เมาส์คือชอบมิกกี้เมาส์เอามาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็กระเป๋าใช่ไหมแล้วเราก็ใส่กระเป๋า แล้วก็กระเป๋าด้านล่างก็เป็นกล่องที่เก็บกระเป๋า แต่ชั้นเนี้ยเก็บกระเป๋าได้ไม่หมด ก็ใบที่เหมือนใหญ่ๆหน่อยอย่างแบบเบาๆ หรือว่ากระเป๋าเป้อะไรอื่นๆนะคะ ที่มันไม่ได้เป็นทรง พี่แนนก็เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าด้านบน ประมาณนั้นหมดแล้วสำหรับห้องนอนเล็กๆ ห้องใหม่ห้องนี้นะคะ ที่พาทุกคนมาทัวร์ ก็เดี๋ยวเอาไว้พาไปทัวร์ส่วนอื่นอีกเพิ่มเติม ละกัน วันนี้พาทัวร์ห้องนอนก่อน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่กด subscribe แล้วก็ request มาว่าอยากดู room tour นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> ไปแล้วอ๋อมี request ดูตู้รองเท้าด้วยไว้ เดี๋ยวพี่แนนถ่ายตู้รองเท้าให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a